ไฮโซโนตแฟนมินพิชญา หอบดอกไม้ไปหามินที่บ้านที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ นึกว่าขอแต่งงาน สาวมินพิชญาเขินหนักมาก ไฮโซโอ๊ตบุกเซอร์ไพรส์วันเกิดถึงขอนแก่น นางเอกหน้าหวานมินพิชญา วัฒนามนตรีปลื้มปริ่มฉีกยิ้มไม่หุบค่ะ เมื่อแฟนไฮโซหนุ่มนักธุรกิจอย่างโอ๊ตพิทักษ์สภาธรรม ขับรถหอบดอกไม้ช่อโต บุกเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดอายุครบ 31 ปี เมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมานี้ค่ะ เรียกได้ว่าบุกกันไปถึงจังหวัดขอนแก่นเลยทีเดียว แถมยังมีช็อตเด็ดกับท่าคุกเข่าคล้ายกับการขอแต่งงานอย่างนั้นล่ะค่ะ โดยทางด้านสาวมินเผยว่าเซอร์ไพรส์มากค่ะ เพราะไม่คิดว่าคุณโอ๊ตเขาจะขับรถมาหาเราถึงขอนแก่น คือต้องบอกว่าช่วงนี้เราว่างจากงานในวงการ เพราะอยู่ในช่วงหยุดเชื้อเพื่อชาติ มินก็เลยถือโอกาสกลับไปขอนแก่นไปอยู่กับพ่อแม่ซะเลย เพราะคุณโอ๊ตมาก็ได้มีโอกาสทานข้าวร่วมกันมีความสุข ถือว่าวันเกิดปีนี้จัดแบบเล็กๆ แต่อบอุ่นมากค่ะเห็นมีช็อตที่หนุ่มโอ๊ตนั้นคุกเข่ามอบดอกไม้หลายคนก็แซวว่าเหมือนเป็นการขอแต่งงาน เธอบอกว่าใจเย็นค่ะไม่มีอะไรเลย คือหลายๆคนอาจจะรอบข้าง เขาแซวๆว่าให้คุกเข่าคุณโอ๊ตเขาก็เลยทำตามเล่นๆขำๆไม่มีอะไร คบหาดูใจกันมา 4 ปีแล้วใช่ไหม เธอก็บอกว่าใช่ค่ะ คบกันมา 4 ปีแล้วก็ happy มีความสุขมากๆ คุณโอ๊ตเขาดูแล take care เราดี เขาเป็นคนที่น่ารัก เสมอต้นเสมอปลาย ส่วนในเรื่องของอนาคตก็ยังไม่รีบร้อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้เท่าที่อยู่ก็ถือว่า happy มากๆแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมอง อีกหนึ่ง moment ที่น่ารักจริงๆ ขอให้ทั้งคู่นั้นรักกันนานๆค่ะ